สวัสดีค่ะ 大家好 สวัสดีค่ะเพื่อนๆช่อง keedkian ทุกคนนะคะ ก็กลับมาพบกันเป็นประจำนะคะ ทุกวันนะคะ กับการเขียนอักษรภาษาจีนนะคะ เพื่อนๆที่เข้ามาดูนะคะ เพื่อนๆก็จะได้ เห็นลำดับการขีดนะคะ ปี่ซุ่น แล้วก็ได้ฝึกจำคำศัพท์ ภาษาจีนนะคะ อีกทางหนึ่งนะคะ เป็นส่วนช่วยเติมช่วยเสริมช่วยอะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็มาดูช่อง keedkian กันนะคะ วันนี้ก็เป็นคิวของตัวอักษรภาษาอังกฤษตัว B นะคะ B-6 แล้วนะคะ แล้วก็ คลิปนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายของตัว B แล้วนะคะ ครั้งหน้านะคะก็จะเริ่มที่ตัว C นะคะ B B-6 นะคะ 对不起 B-6 นะคะ ก่อนที่จะเริ่มเขียนตัวอักษรภาษาอังกฤษภาษาจีนตัวแรกนะคะ ก็ รบกวนเพื่อนๆนะคะ打扰你们了 รบกวนเพื่อนๆนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กดคอมเมนต์นะคะ แล้วก็ กด Subscribe เข้ามาเป็นเพื่อนกันกับช่อง keedkian นะคะ หากยังไม่มีเวลาดูก็ไม่เป็นไรนะคะ กดติดตามไว้ก่อนนะคะ เอาไว้เพื่อนๆมีเวลาว่างก็ค่อยเข้ามาดูนะคะ เสริมทักษะในการจำคำศัพท์จีนนะคะ เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะคะ เป็นส่วนเติมนะคะ อย่างที่พูดไปตอนต้นคลิปแล้วค่ะ แล้วก็ย้ำอีกรอบหนึ่งนะคะ เอาละค่ะ เราไปดูคลิปการเขียนยาวๆกันเลยนะคะ วันนี้มาเรียนรู้คำศัพท์ 10 คำสุดท้ายของตัว B นะคะ ไปกันเลยค่ะ คำแรกของคลิปนี้นะคะ คือคำว่าเปี่ยวหยางนะคะ เปี่ยวหยางแปลว่าชมเชยนะคะ คำต่อมานะคะ เดี๋ยวขอเลื่อนมาด้านข้างแบบนี้แล้วกันนะคะ คือคำว่า การ ปิ่งกานนะคะ ปิ่งกานแปลว่าขนมปังกรอบนะคะ ปิ่งกาน ตัวนี้นะคะ เขาเขียนเหมือนคำว่าก้านถูกไหมคะ เขียนเหมือนกันเลยนะคะ ก้านที่แปลว่าทำ หนีก้านหมา หนีใจก้านหมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เขาออกเสียงสี่นะ ก้านตัวนั้นนะคะ <coughs> ก้านหมานะ ขอแป๊บนึงนะคะ ขอเติม เขาเรียกอะไรนะคะ เสริมการจำให้เพื่อนๆนิดนึงนะคะ คือคำนี้เขียนเหมือนกันนะคะแต่ออกเสียงการกับก้านนะคะ ถ้าก้าน ก้านหมาแปลว่าทำอะไรอะไรนะคะ What are you doing อะไรแบบนี้ค่ะ หนีก้านหมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเขาเขียนเหมือนกันเลยนะคะ เขียนง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ มาดูคำต่อมานะคะ คำว่า ปู อ่ะ ไม่ใช่นะคะ ปิ้งเฉียนะคะ ปิ้งเฉีย ปิ้งเฉียแปลว่า และอีกอย่างหนึ่งนะคะ และอีกอย่างหนึ่ง เป็นคำสันธานนะคะ เป็นคำเชื่อมประโยคนะคะ ปิ้งเฉีย คำต่อมานะคะ คำว่า โป๋ซื่อนะคะ โป๋ซื่อนะคะ โป๋ซื่อ แปลว่าปริญญาเอกนะคะ โป๋ซื่อนะคะ ตัวนี้จะเขียนยากนิดนึงนะคะ ปู ขีดเขาจะเยอะ ส่วนตัวซื่อนะคะ เขียนไม่ยากนะคะ มี 3 ขีดนะคะ ขีดข้างบนยาวข้างล่างนะคะ เส้นเหิงนะคะ โปซื่อ ซื่อเดียวกันกับฮู่ซื่อนะคะ ฮู่ซื่อที่แปลว่าพยาบาลนะคะ ซื่อตัวเดียวกันนะคะ แต่ว่าตัวนี้เขาออกเสียงสี่นะ ตัวที่เป็นฮู่ซื่อเนี่ยเขาออกเสียงเป็นชิงเซิงนะคะ โปซื่อปริญญาเอกนะคะ แล้วก็คำต่อมานะคะ คำว่า ปูต้านนะคะ ปูต้านแปลว่าไม่เพียงแต่นะคะ ปูต้าน ไม่เพียงแต่ ตัวนี้เขียนไม่ยากนะคะ แล้วก็เราอาจจะชินกันแล้วนะคำนี้นะคะ ปูต้าน เดี๋ยวเราจะเขียนเป็นปู้นะ แต่ว่าเราออกเสียงเป็นปูนะคะ ผันเสียงนะคะ หลักการผันเสียง ก็เขียนให้ที่ถูกไว้ แล้วก็ให้เพื่อนๆจำได้แบบจำอันที่ถูกไปนะคะ เวลาเขาเขียนเขาเขียนแบบนี้นะคะ แต่เวลาออกเสียงอ่ะเขาก็ผันเสียงตรงนี้เป็นปูต้านนะคะ เป็นปูต้าน ผันเป็นเสียงสองนะคะ มาดูคำต่อมานะคะ คือคำว่า ปูกั้วบ้าง ปูกั้วนะคะ ปูกั้วก็แปลว่าเพียงแต่นะคะ แต่เมื่อสักครู่เนี่ยพอเป็นแปลเป็นภาษาไทยเนี่ย ปูต้านแปลว่าไม่เพียงแต่ใช่ไหมคะ แต่ว่าพอเป็นปูกั้วเนี่ย เพียงแต่เฉยๆนะคะ ตัวนี้ก็เขียนไม่ยากนะคะ เป็นคำที่ถือว่าเป็นคำพื้นฐานนะ พื้นฐานเลยระดับ 1 2 3 อะไรเงี้ยนะคะ ปูกั้วนะคะ ก็เช่นเดิมนะคะ เขียนเป็นเสียงสี่นะ แต่ออกเสียงเป็นเสียงสองนะคะ ปูกั้ว เพียงแต่นะคะ และคำต่อมานะคะ คำว่า ปู้เต๋อปู้นะคะ ปู้เต๋อปู้ แปลว่าจำเป็นต้องนะคะ จำเป็นต้อง อันนี้ตั้งแต่อ่านมาเราก็ยังไม่เคยเห็นคำนี้มาก่อนนะ ตอนวิธีใช้อะไรเงี้ยค่ะ ก็ไม่เคยเห็นด้วยเหมือนกันนะคะ แต่ว่าวันนี้เขียนศัพท์ให้ดูก่อนแล้วกัน ส่วนวิธีใช้เราก็ต้องไปหาความรู้เพิ่มเติมนะคะ ปู้เต๋อปู้นะคะ แปลว่าจำเป็นต้องนะคะ แล้วก็คำต่อมานะคะ คือคำว่า 不管 นะคะ เขียนตรงนี้นะ 不管 นะคะ 不管 แปลว่า ไม่ว่าจะนะคะ ไม่ว่าจะ 不管 เดี๋ยวเขียนให้ดูก่อนนะคะ เดี๋ยวยกตัวอย่างให้ดูหนึ่งประโยคนะคะ คือคำนี้ เราไปอ่านเจอมาแล้วมันก็เป็นคำที่เราจำได้นะคะ แล้วก็รู้สึกว่ามันก็ชอบอะไรเงี้ยนะคะ เขาขึ้นต้นว่า 不管 เหมือนกันอย่างเงี้ยแหละค่ะ ตัวนี้นะคะ 不管 คำที่ขึ้นที่บอกจะพูดเมื่อกี้ก็คือ 不管困难再大我也不怕 นะคะ 不管困难再大我也不怕 ก็คือแปลว่า ไม่ว่าอุปสรรคจะใหญ่ขนาดไหนอะไรเงี้ย ฉันก็ไม่กลัวประมาณนี้นะคะ อันนี้ไปอ่านเจอมาใน ช่องทางโซเชียล ช่องทางหนึ่งนะคะจำไม่ได้ละ แต่ว่า ก็ชอบประโยคนี้ก็เลยจำได้นะคะ แล้วก็ มาฝึกเขียนฝึกอะไรเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ 不管困难再大困难แปลว่าอุปสรรค ใช่ไหมคะ 困难แปลว่าอุปสรรคนะ แล้วก็再大ใหญ่ขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ย ไม่ว่า อุปสรรคจะใหญ่ขนาดไหน ฉันก็ไม่กลัวนะคะ ก็อันนี้คือตัวอย่างเล็กน้อยนะคะ ที่ช่อง keedkian จำได้นะคะ แล้วก็เอามาแชร์กับทุกคนนะคะคำว่า 不管 นะคะ แล้วก็คำต่อมานะคะคำว่า 不仅 นะคะ 不仅 แปลว่าไม่เพียงแต่เหมือนกันกับคำว่า 不但 เลยนะคะ แต่ว่ามันจะมีคำว่าไม่เพียงแต่จุดๆๆเท่านั้นด้วยนะคะ 不仅 ตัวนี้ก็คือเขียนไม่ค่อยยากนะคะ ขีดเขาจะ ไม่เยอะนะคะ เขียนเอียงๆเนาะ โอเค ตัวไปฉีด ไม่ได้ดูหน้าจอนะคะ 不仅 เสียงสามนะคะ อันนี้ไม่ได้หาตัวอย่างมาให้นะคะ แล้วก็คำสุดท้ายของคลิปนี้นะคะ คือคำว่า 部分 นะคะ 部分部分 ตัวนี้แปลว่าส่วนนะคะ ส่วนหรือภาคนะคะ แต่ว่าที่เราเคยอ่านเจอมานะคะคำว่า 部分 ตัวเนี้ย ได้ยินด้วย ได้ยินเสียง ได้ยินที่เขาพูดแล้วกันนะคะ 大部分 เคยได้ยินไหมคะ 大部分 คือส่วนใหญ่นะคะ 大部分 คือคำนี้นะคะ 部分 ตัวนี้เลยนะ แต่เมื่อกี้ต่อยอดให้นะคะ เอาคำว่า 大 มาเติมด้านหน้านะคะ แปลว่าส่วนใหญ่นะคะ แต่ถ้า 部分 ตัวนี้เฉยๆ คือแปลว่าส่วนนะคะ 部分 เหมือนเขาจะไม่ค่อย ไม่ออกเสียงเฟินด้วยนะ 部分 ออกเสียงแบบเบาๆ นะคะ อันนี้เราไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่ เวลาเราออกเสียงมันก็ออกเป็น 大部分 นะ 大部分 ประมาณนี้หรือเปล่านะคะ เอาละค่ะ เราก็จบแล้วนะคะ คลิปตัว B 10 คำของคลิปที่ B-6 นะคะ ก็ครั้งหน้านะคะ เราจะมาเจอกันที่ ตัว C นะคะ C-1 นะคะ B-6 นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 10 คำพอดีนะคะ อันนี้ไม่เกี่ยวนะคะ อันนี้ฝึกเขียน ฝึกเขียนก่อนที่จะถ่ายคลิปนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆนะคะ จะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้อีกเช่นเคยนะคะ เจอกันคลิปหน้าเราจะเริ่มกันที่ตัว C นะคะ วันนี้นะคะ 今天我要先走了 บ๊ายบาย。